รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
In the million roads that I passed, and in so many people I have known, I heard so many words telling what is love, but I don't know among them what is real.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับนินาสุธิตาปัญญายงเช่นเคยนะคะ กับรายการ Power of Love พลังรักสร้างพลังคุณค่ะ รายการที่จะพิสูจน์ให้คุณเห็นว่าความรักยังมีอยู่บนโลกใบนี้ และมีพลังที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับโลกของเราอย่างมากมายค่ะ รายการของเรานะคะ ผลิตโดยสภาประมุขบาทหลวงโรมันคาทอลิกแห่งประเทศไทย และสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับอาทิตย์สุดท้ายนะคะของสังฆมณฑลอุดรธานี วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับหมู่บ้านคาทอลิกที่มีความเชื่อความศรัทธา และมีสัตบุรุษจำนวนมากเลยนะคะ เราไปที่หมู่บ้านโพนสูงพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะเนื่องจากคุณพ่อเพิ่งมาอยู่ได้เพียงระยะเวลาสั้นๆนะคะเราก็อยากจะให้คุณครูอะค่ะช่วยเล่าเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของชุมชนแห่งนี้หน่อยค่ะ
ก็ตั้งแต่ ตอนแรกได้มีไอ้คุณพ่อที่มา มา ขับไล่ปีศาจหรือว่าผี เมื่อก่อนมันเป็นขอมที่มาตั้งอยู่ตรงหมู่บ้านของเราจะมีผีเยอะ แล้วก็มี ครูคำสอน ที่มาจากช้างมิ่ง มาก่อตั้ง แล้วก็มาสอนคำสอนพูดเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อ แล้วก็ จะตั้งมีชุมชนความเชื่อในวัดนี้ แล้วมีคุณพ่อก็มา ก็เริ่มมีความเชื่อตั้งแต่ ตอนสมัย ตั้งร้อยยี่สิบห้าปีที่แล้วมาเนาะ ก็ ทุกคนก็มีความเชื่อมาก โดยทางที่ผู้สูงอายุหรือว่าคนแก่คนเฒ่าเราก็ถือยึดถือความเชื่อตรงนั้น ว่าเราต้องเป็นคาทอลิก เพราะว่าถ้าเราเป็นคาทอลิกแล้วเราก็จะมีความเชื่อที่ว่าจะไม่กลัวอุปสรรคใดๆ แล้วก็ ผีก็จะมาใกล้เรา ไม่ได้ เพราะว่าเราสามารถขจัดได้
แต่สำหรับความคิดของพ่อนี่เลยเป็นธรรมเนียมที่ดีที่สุดที่ไม่ที่จะทำต่อไป เป็นโอกาสสำหรับพระสงฆ์มาเยี่ยมชาวบ้าน
เห็นพ่อมาก็ดีใจหลาย <laughs> เพิ่นมาส่งศีล
คุณพ่อคะไม่ทราบว่าสมาชิกคริสตชนที่ชุมชนแห่งนี้มีประมาณกี่คนเหรอคะ
ก็ ในทะเบียนนะ วัดครอบครัวก็ประมาณสักหนึ่ง ประมาณสามพัน หลังคาเรือน
เยอะมากเลยนะคะ
ครับ
โอ้คริสตชนเยอะขนาดนี้แล้วเรื่องกระแสเรียกล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะ
กระแสเรียกนี้ก็ในสังฆมณฑลก็เราได้ นักบวช พระสงฆ์ก็มีเยอะมาจากที่นี่แต่ว่าจำชื่อไม่ได้
ก็มีกระแสเรียก การเป็นพระสงฆ์ก็มีเยอะที่หมู่บ้านโพนสูง โดยคุณพ่อองค์แรกก็คือคุณพ่อวรศักดิ์ บุรณพล คณะพระมหาไถ่ ที่ได้เป็นพระสงฆ์องค์แรก แล้วก็ต่อมาก็ มีมาเรื่อยๆ แล้วก็มีคณะของคุณพ่อ เจ้าวัดของเรา วิเชนเชียน ก็มีคุณพ่ออุทัยถาวร แล้วล่าสุดก็มีคุณพ่อพงพันธ์ <coughs> คุณพงพันธ์ม่วงมีรส แล้วก็มีพระคุณเจ้าด้วย พระคุณเจ้าลือชัยธาตุวิสัยก็เป็นลูกวัดของพลสูงของเรา แล้วก็มีซิสเตอร์คณะรักกางเขน คนแรกที่บวชก็คือซิสเตอร์เอเมนดาราชจำปี แล้วก็ตอนนี้ก็ มีเยอะอยู่ค่ะ นี่ก็เป็นกระแสเรียกของ
อืม
ความเชื่อของชาวโพนสูงค่ะ
กระแสเรียกเยอะจริงๆเลยนะคะ คุณพ่อคะคุณพ่อประทับใจอะไรที่ชุมชนแห่งนี้คะ
ครับผม เป็นเป็นวัดที่ มีความศรัทธาลึกมากนะครับ อาจจะ ด้วยงานของ มิชชันนารีแต่ก่อน ในช่วงนี้ ก็รู้สึกว่า ผู้เจ้าวัดผู้เดียวก็ไม่ได้ เวลา เตรียมจะลงวัด ก็พังแก้บาป สามสี่วันตอนเช้าตอนเย็นก็มีเยอะ ช่วงนี้ก็กำลังเตรียมมา เทศกาลมหาปรตก็มีมาขอแค่มาไปเรื่อยๆแล้วก็วัดของเราก็มีมิสา สามรอบนะ เต็มเลย ก็ผมประทับใจมากทำไม ยังมีความศรัทธาที่ ไม่เคยเห็นในวัดอื่นที่ผมอยู่ที่นี่ ผมอยู่เมืองไทยยี่สิบปีแล้วเป็นครั้งแรกที่ ได้เห็นความศรัทธา
ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณลุงคุณป้ากลุ่มผู้เฒ่าโอท็อปสมาชิกผู้สูงอายุของวัดพระมารดานิจานุเคราะห์โพนสูงน้อยค่ะ คุณพ่อคะเอ่อเกิดการรวมกลุ่มกันได้ยังไงคะ
ปกติเนาะผู้เฒ่าของเฮาก็จะอยู่ตามบ้านธรรมดานะครับแล้วก็เล็งเห็นว่าผู้สูงอายุน่าจะทำ สิ่งที่มันมีประโยชน์คือการรวมตัวกันเราก็เลยชักชวนผู้สูงอายุให้มารวมกลุ่มกันแล้วก็หางานฝีมือโดยเฉพาะงานฝีมือที่เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านนี่มาช่วยนะครับช่วยให้กำลังใจแล้วก็ทำงานฝีมือเพื่อว่าที่จะหารายได้สำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะในกลุ่มชุมชนหมู่บ้านของพวกเรานะครับ ที่พ่อมองนะครับ เห็นผู้สูงอายุปกติผู้สูงอายุจะอยู่ที่บ้านแล้วก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานก็ขาด ซึ่งกำลังใจซึ่งกันและกันถ้าว่าโอกาสที่ผู้สูงอายุจะได้มารวมตัวกันเป็นการให้กำลังใจกันโดยเฉพาะงานฝีมือเนาะซึ่งถือว่าเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านที่ผู้สูงอายุเขาสามารถที่จะทำได้อยู่แล้วเป็นสิ่งที่ดีถ้าเขาได้มารวมตัวกันแล้วก็โดยเฉพาะอยู่ในชุมชนวัดนะครับที่เขาจะได้อยู่ติดวัดไม่ใช่อยู่ติดบ้านอย่างเดียวแต่อยู่ติดวัดคือเป็นตัวอย่างแก่ลูกแก่หลานในการทำงานฝีมือแล้วก็โดยเฉพาะงานภูมิปัญญาของชาวบ้านของพวกเราที่สำคัญก็คือว่าเขาจะได้ถ่ายทอดภูมิปัญญาที่เขามีนี้ต่อลูกต่อหลานต่อไปนี่ว่าถือถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ
แล้วมีการรวมกลุ่มกันวันไหนบ้างคะ นัดแนะประชุมกัน
ปกติของผู้สูงอายุเราจะมารวมกันทุกวันเนาะนะครับที่มาพบปะงานฝีมือนะครับแต่ว่าเราก็จะมีการพบปะผู้สูงอายุประจำวัดของเราก็สองเดือนต่อหนึ่งครั้งเราก็จะรวมผู้สูงอายุทั้งหมู่บ้านของเรา ก็จะมาพบปะแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน ชีวิตนี้ยังมีความหวัง มีพลังหนุน จริงใจ อย่าท้อแท้หรือไทย มุ่งเดินไป สู่ปลายทาง ยิ้มลาความเศร้ากมล จงอดทนอย่าเจือจาง มีพระคริสต์อยู่เคียงข้างและชี้ทางสว่างตา ที่มืดจากกระจ่างส่องสว่างการุณา คุ้มภัยอุ่นกายาทุกชีวา และลาตรี ชีวิตนี้ยังมีความหวัง มีพลัง ชีวิต มีพระคริสต์เป็นศักดิ์ศรีคุ้มชีวิต ลำไป
บัตรเดบิต Be First Smart ครั้งแรกที่มีชิปอัจฉริยะ ปกป้องเงินคุณ ไม่ให้ใครมาสวมรอย Be First Smart จากธนาคารกรุงเทพ
Can you tell me, what can you offer this office?
My name is Gonika. Um,
My name is Surinda. I graduated from Saint Teresa International College with a degree of Business Administration. During my college year, Saint Teresa had given me an exceptional experiences with all the extracurricular activities, career-oriented and globally competitive. Thank you.
เพราะภาษามาพร้อมกับโอกาส วิทยาลัยนานาชาติเซนต์เทเรซา
ไม่รู้จะทำอะไรก่อนน่ะดิ ให้ช่วยไหม เรื่องจัดการยกให้มืออาชีพเขาเถอะครับ บริษัทโทมัส เอ เอาท์โซซิ่ง เซอร์วิสเซส จำกัด
คุณผู้ชมคะมินิซีรีส์อาทิตย์นี้นะคะนำเสนอตอนจบของตอนเพื่อเพื่อนร่วมโลกค่ะ ไปชมกันนะคะว่าน้องอันนากับเพื่อนจะทำกิจกรรมครั้งนี้ได้สำเร็จมากน้อยเพียงไหน และอุปสรรคที่ผ่านเข้ามาน้องๆนั้นจะแก้ไขกันอย่างไรค่ะ
ร่วมสนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ
แล้วพัดเล่าอะไรให้แอนนาฟังไหม
ก็คุณพ่อคุณแม่ก็บอกนะคะว่ามีคนเสียชีวิตเยอะมากเลยค่ะ
เธอว่าเราจะทำยังไงกันดีอะเพื่อให้คนอะมาบริจาคเงินสมทบทุนเพื่อช่วยเหลือชาวเนปาลอะ
เอางี้ไหม พวกเราอะไปร้องเพลงอวยพรแบบเปิดหมวกคาเปล่ากันปะ
พี่บริจาค หนึ่งพัน บาท
ขอบคุณค่ะ
ครับผม ปูเป้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่มีอะไรหรือเปล่าคะ เห็นไลน์มาบอกให้ออกมาหา
อ๋อ พอดีพี่เอาเงินบริจาคมาให้ปูเป้น่ะ
ดีจังเลยค่ะ
ไม่เป็นไรสำหรับพี่อ่ะ ปูเป้สำคัญเสมอ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ปูเป้ วันนี้ปูเป้ว่างหรือเปล่า พี่จะชวนปูเป้ไปทานข้าวนะ
ทานที่นี่เหรอคะ
เปล่าทานที่อื่น เช่นพัทยาหรือไม่ก็บางแสนน่ะ
ไปไกลแบบนั้นปูเป้ไปไม่ได้ค่ะ
นะไปเถอะนะพี่ชอบปูเป้จริงๆนะ
แต่ปูเป้ไม่สะดวกค่ะ
ไปเถอะปูเป้ ไปเถอะนะอย่าเล่นตัวเลยนะปูเป้
หยุดนะคะพี่วุฒิ พี่วุฒิทำอะไรปูเป้อะ
เปล่าพี่ไม่ได้ทำอะไรปูเป้นะ ปูเป้มาอ่อยพี่ก่อน
พี่คิดไปเองหรือเปล่า ใช่พี่วุฒิไลน์หาทุกคนเลยแต่คนเขาไม่เล่นด้วย
อย่ามาใส่ร้ายพี่นะ
พอเถอะค่ะพี่วุฒิพวกเราอ่ะมารับบริจาคเพื่อช่วยเหลือคนแต่พี่มาทำอย่างเงี้ยไม่แมนเลยนะคะ
ใช่ชอบเอาเรื่องรับบริจาคมาอ้างคิดเหรอคะว่าพวกเราอ่ะจะหลงกล
ใช่ค่ะอันนาพี่วุฒิกลับไปเถอะค่ะไม่งั้นอันนาจะแจ้งตำรวจ
จำไว้เลยนะ
น่ากลัวมากเลยอ่ะ ไม่เป็นไรใช่ปะ
เจ็บหมดเลย
ไว้ใจไม่ได้จริงๆ
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ
บนทางเดินในความมืดมน เดียวดายจนเกินทนใครเลยเข้าใจ เสียงนุ่มนวลยังคง ก้องดังข้างใน เรา อยู่เคียงข้างเสมอ พระเยซู ผู้เดียวที่เป็นเพื่อนในยามลำเค็ญเป็นความหวังให้เธอแม้มีภัยใด ต้องผ่านพบเจอมีพระหัตถ์อบอุ่น ดูแลมั่นใจ หากทางเดิน ยังดูมืดมนฉันนี้ยังมีพระองค์ จับมือมั่นไว้ขอเพียงมี พระองค์ข้างกายให้ดวงใจอบอุ่น เท่านั้นก็เพียงพอ
ร่วมเป็นน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวกันช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ให้กับพี่น้องของเราที่ยากลำบากนะคะ ส่งน้ำใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวเนปาล สามารถบริจาคเงินเข้าบัญชีออมทรัพย์ธนาคารทหารไทย เลขที่บัญชี หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด เจ็ด ชื่อบัญชีมิตรสังสภาพระสังฆราชคาทอลิกค่ะ
หากทางเดินยังดูมืดมนฉันนี้ยังมีพระองค์ จับมือมั่นไว้ขอเพียงมี พระองค์ข้างกายให้ดวงใจอบอุ่น เท่านั้นก็เพียงพอ
เออ คิม
คะ
พี่ต้องขอบคุณมากเลยนะที่ดูแลหลานทั้งสองเป็นอย่างดี
โหยไม่เป็นไรเลยค่ะพี่ เพราะว่าอันนาแล้วก็อานนท์เนี่ยไม่ได้อยู่เฉยๆนะคะ ช่วยคิมทำงาน
อืม
เออ
ดีมาก
อันนาแล้วยอดเงินบริจาคล่ะลูกได้เท่าไหร่คะ
ได้เกือบสองหมื่นเลยค่ะแม่
โอ้โหเก่งมากเลยลูกเดี๋ยวพ่อจะพาไปบริจาคผ่านองค์กรคาทอลิกของเรานะ
ได้เลยค่ะพ่อ
อืมเออเรื่อง นายวุฒิน่ะ เพื่อนเจ้าตีเขาอะนะพ่อจัดการเรียบร้อยแล้วนะ อืม คนสมัยเนี้ยหน้าตาดีๆแต่ทำตัวไม่เหมาะสมเลย เยอะแยะเลยนะเดี๋ยวนี้
นั่นนะสิคะ ดีนะคะที่อันนาแล้วก็เพื่อนน่ะเอาตัวรอดมาได้ แย่จริงๆเลยนะคะผู้ชายแบบในวุฒิเนี่ย
จำไว้นะอันนา คบคนนะอย่าดูที่หน้าตาลูก ต้องศึกษานิสัยด้วยลูก
ค่ะคุณแม่ อันนาเลือกที่จะฉลาดคิด ดีกว่าทำก่อนคิดแล้วค่อยฉลาด
อืม ลูกสาวใครเนี่ยพ่อแม่สอนมาดีจังเลย
เออพ่อครับนั่งตั้งนานแล้วไม่สั่งอาหารกินเหรอครับ
เอ้าหิวแล้วเหรอ
กินทั้งวันเลยค่ะ
เหรออยู่นี่โอ่้อ้วนเลยนะ
ใช
แอบชิมอาหารด้วย
ความบันเทิงในรูปแบบมินิซีรีส์ตอนเพื่อเพื่อนร่วมโลกก็คงจะได้เห็นความตั้งใจที่เกิดจากแรงศรัทธาที่เกิดจากความร่วมมือร่วมใจกันเพื่อช่วยเหลือชาวเนปาลแล้วนะคะ ขอเชิญท่านผู้ชมค่ะร่วมเป็นหนึ่งเดียวกับผู้ประสบภัยธรณีพิบัตินะคะในประเทศเนปาลด้วยการสมทบทุนช่วยเหลือได้ที่กรรมาธิการฝ่ายสังคมสภาประมุขบาทหลวงโรมันคาทอลิกแห่งประเทศไทยเช็คสั่งจ่ายมิสซังโรมันคาทอลิกวงเล็บว่า Caritas Thailand หรือโอนเงินมาที่มิสซังโรมันคาทอลิก Caritas Thailand ธนาคารทหารไทยสาขาพัฒพงศ์ค่ะบัญชีออมทรัพย์เลขที่ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด เจ็ด ค่ะ มาถึงช่วงนี้นะคะจิตตารมณ์ของคณะกับภารกิจในสังคมไทยวันนี้เราจะไปพบกับผู้ใหญ่ท่านไหนเชิญรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
บุญยราศีนิโคลัสบาเรได้ก่อตั้งคณะภคินีพระกุมารเยซูในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก ที่เมืองรูอองประเทศฝรั่งเศส พระคริสตเจ้าทรงเรียกคณะภคินีพระกุมารเยซู ให้มามีส่วนร่วมในชีวิตและภารกิจของพระองค์ ทรงเชื้อเชิญให้เราติดตามพระองค์ในหนทางที่พระองค์ทรงเลือก คือการรับเอากายมาบังเกิดเป็นมนุษย์ ให้มองเห็นพระองค์ในคนยากจนและผู้ที่ถูกทอดทิ้ง ซึ่งพระองค์ทรงถือว่าเป็นพระองค์เอง ท่านทำสิ่งใดต่อพี่น้องผู้ต่ำต้อยที่สุดของเราคนหนึ่ง ท่านก็ทำสิ่งนั้นต่อเราเอง ดังนั้นเป้าหมายภารกิจของเราคือการปฏิบัติตามจิตรมณ์ของคณะ โดยทำให้มนุษย์ทุกคนรู้จักความรักของพระเจ้าที่ทรงเผยแสดงในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า และให้มีส่วนร่วมในชีวิตของพระองค์ บุญยราศีนิโคลัสบาเรต้องการให้เราให้ความสนใจต่อคนจนเป็นอันดับแรก โดยให้ความสนใจเป็นพิเศษแก่เด็กเล็กและเยาวชน เราถูกเรียกมาเพื่อให้สอนหนทางแห่งความรอดแก่เด็กเหล่านั้น บุญยราศีนิโคลัสบาเรได้ให้ข้อคิดและกำลังใจแก่สมาชิกของท่าน จากประสบการณ์การแพร่ธรรมของท่านไว้ว่า ให้จิตใจของท่านเบิกบานด้วยความปิติยินดี เมื่อคิดถึง ความสุขและความประเสริฐสุขแห่งกระแสเรียกของท่าน
เอาละค่ะคุณผู้ชมส่งท้ายรายการวันนี้นะคะนี่นะมีเกมมาให้ร่วมสนุกกันเช่นเคยเป็นคำถามไม่ยากเลยนะคะเดี๋ยวเราไปฟังคำถามพร้อมๆกันค่ะ หมู่บ้านคาทอลิกที่เรานำเสนอในช่วงแรกนั้นมีชื่อเต็มว่าอย่างไร คุณผู้ชมสามารถส่งคำตอบมาได้ที่สื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทย ชั้น แปด อาคารสภาพระสังฆราชคาทอลิกแห่งประเทศไทย เลขที่ หนึ่งสองสองทับหนึ่งหนึ่ง ซอยนนทรีย์ สิบสี่ ถนนนนทรีย์ ยานนาวา กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์ วงเล็บมุมสองด้วยนะคะว่ารายการ Power of Love หรือจะตอบมาที่อีเมลนะคะ power of love at thai catholic media dot com ของรางวัลมากมายรอคุณผู้ชมอยู่ค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Power of Love พลังรักสร้างพลังคุณในวันนี้นะคะ หวังว่าคุณผู้ชมก็คงจะได้สาระดีๆมากมายไปจากรายการของเราในวันนี้ และอย่าลืมนะคะ สัปดาห์หน้ากลับมาพบกันที่นี่เวลาเดิม สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทาง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะนี่เนี่ยต้องลาไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
ทุกผู้ได้เห็น ที่มีที่เป็น พระเจ้าได้ทรงจัดวาง ทุกสังฆมณฑลคริสตชนมิเคยร้าง แสงทองส่องทางสว่างไสวัยใจปรีดา เราจึงพร้อมใจขอบคุณพระเจ้ากันในวันนี้ ปีศักดิ์สิทธิ์พระศาสนาจักรไทย สรรเสริญพระคุณพระการุณที่ทรงมอบให้ทุกๆปีที่ผ่านไปพระทรงชัยทรงดูแล พื้นฟ้างดงาม พื้นน้ำสวยใส ชุ่มชื่นพื้นใจ พื้นแผ่นดินไทยเช่นกัน กว่าสี่ร้อยปี ข่าวดีที่พระเสกสรร พรพระอเนกอนันต์พลันพระศาสนาจักรไทยร่มเย็น สู่ปีปิติสุข ทุกผู้ได้เห็น ที่มีที่เป็น พระเจ้าได้ทรงจัดวาง ทุกสังฆมณฑลคริสตชนมิเคยร้าง แสงทองส่องทางสว่างไสวัยใจปรีดา เราจึงพร้อมใจขอบคุณพระเจ้ากันในวันนี้ ปีศักดิ์สิทธิ์พระศาสนาจักรไทย สรรเสริญพระคุณพระการุณที่ทรงมอบให้ทุกๆปีที่ผ่าน